ขอต้อนรับสมาชิกนะคะแรลลี่สุดมันสู้กันด้วยเสียงเห่าครั้งที่ห้านะคะ อันนี้เป็นการมาครั้งที่เท่าไหร่
ครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะทำไมถึงมาเลย
อ๋ออยากมาเจอเพื่อนหมาเหมือนกัน
มาเป็นครั้งที่สามแล้ว
ค่ะ
ลูกชายนี่ชื่อสังขยานะคะ
ค่ะสังขยา
เห่ายักษ์เห่ายักษ์เห่ายักษ์
ยิ้มกันทำไมอะคะ
แล้วก็คิดว่าครั้งต่อไปก็มาเหมือนเดิม
นี่ครั้งหน้ามาสายนะ ไปเลยนะคะ ทุกท่านค่ะมีแจ้งไว้ก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เพราะฉะนั้นรบกวนทุกท่านนะคะขับอย่างระมัดระวังค่ะ บ๊ายบาย สมาชิกค่ะ สมาชิกแรลลี่ทุกท่านค่ะ ใครได้ยินเสียงมีแอมบ้างคะตอนนี้รบกวนตอบกลับมานิดนึงค่ะ ดูดดูดดูด ดูด ไม่ทราบว่าไม่ติดหรือไม่มีสัญญาณนะคะ หายแวบ พูดแล้วนะคะบอกเลยว่าจะซิ่งกันทำไม จะถึงกันเร็วเพื่ออะไร ถ้ามีแอมยังอยู่ตรงนี้ก็ไม่มีประโยชน์เข้าใจไหม ภารกิจของเราคือ การมาเอาเหรียญค่ะเหรียญคล้องคอที่น้องแกะนะคะที่มีแอมเนี่ยเอามาคล้องไว้และทุกคนทุกบ้านนะคะ ต้องเอามาคนละหนึ่งเหรียญนั่นเท่ากับว่าทีมหนึ่งเนี่ยคะทุกคนทุกครอบครัวเนี่ยต้องมีให้ครบ แต่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตามกติกาก็ให้หยิบกันเหรียญเดียวนะคะ มีแอมคาดว่าน่าจะมีคนขี้โกงในการหยิบไปหลายๆเหรียญแล้ว ใช่ไหม
ได้มาแล้วหลายเหรียญด้วย
บ้านหนึ่งอะได้หนึ่งเหรียญแต่นางเอามาสองเหรียญ
ทีมสี ส้ม ได้ธงแล้วค่ะ number one คนแรกเลย เย้
เห็นคนนำธงเมื่อกี้สงสัยจะไม่ได้กินข้าวอะค่ะ ต้องยอมแม่เอเขา แต่หนูไม่โทษใครหรอกเพราะว่ามัวแต่ชมชายหาดมากไปหน่อย
เกมนี้นะคะ ง่ายๆ คุณพ่อ ต้องอุ้มลูกค่ะ step ที่สอง คุณแม่ค่ะ ขี่คอคุณพ่อค่ะ ไม่ยากหลังจากนั้นยกขาหนึ่งข้างค่ะ
โอ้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 ยน่ากลัวจริงๆ ฉันจะตายฉันจะตายไม่เอ่ย
ยกค่ะ
สงสัยต้องลองให้รู้ไปเลย
ยกค่ะ ระวังคุณคุณแฟนหายใจไม่ออกนะคะ
โอ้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 ยน่ากลัวจริงๆ ฉันจะตายฉันจะตาย
ยกขาไหมเอาหนึ่งสองสามโอเคเอายกขาหนึ่งสองสามยกขาอนุญาตอนุญาตเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาค่ะยาวห่วงสวยค่ะ หนึ่งสองอันนี้จะหมดแล้วยังแล้วทางนู้นจะหมดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอันนี้อันนี้ตะกาตะกามาวินมาวินไปแล้ว เธอเธอแต่เธอยังไม่ได้กดกระดิ่งอ่ะ
ขอโทษด้วยนะคะเมื่อเช้าอดทริปสะพานบุญเลย
อ๋อไม่เป็นไรพี่เก๋บุญเยอะอยู่ละ
ใจใจ ใจมาแล้วตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะคะแต่มาขาดตอนตีห้าสี่สิบห้า
ค่ะ
เธอเป็นคนเดิมคนเดียวที่แสนดี เป็นใครบางคนที่คอยคิดถึงกัน เธอเห็นว่าฉันเป็นคนที่สำคัญ จะกี่คืนจะกี่วันยังห่วงใยกันเสมอ เธอเป็นแรงใจกับฉัน ในความเป็นจริงและความฝัน ฉันรู้ว่าฉันจะยังมีเธอ ฟ้าคงส่งให้ฉันมาเกิดให้พบเธอ ฟ้ากำหนดเส้นทางเส้นหนึ่งให้เราได้เจอ ให้เรารักกัน ฟ้าคงส่งให้ฉันมาเกิด ให้พบเธอ ฟ้ากำหนดเส้นทางเส้นหนึ่ง ให้เรารักกัน ฟ้าคงส่งให้ฉันมาเกิดให้พบเธอ ฟ้ากำหนดเส้นทางเส้นหนึ่งให้เราได้เจอ ให้เรารักกัน ฟ้าคงส่งให้ฉันมาเกิด ให้พบเธอ ฟ้ากำหนดเส้นทางเส้นหนึ่ง ให้เรารักกัน
แรลลี่สุดมันสู้กันด้วยเสียงเห่า เย้
ฟ้าคงส่งให้ฉันมาเกิดให้พบเธอ ฟ้ากำหนดเส้นทางเส้นหนึ่งให้เราได้เจอ ให้เรารักกัน